อาทิตย์สถิตจักราราชาโชค ได้โฉลกถึงพญาอัจฉาไสย ราชาโชคตกจันทร์อันอำไพ มักชอบใจผู้เฒ่าสาวหนุ่มแล ราชาโชคต้องที่ศรีอังคาร ตำแหน่งท่านเสนาอำมาตย์แน่ ราชาโชคเป็นพระพุทธวิมุตติแท้ ฤทัยแปรชอบสมัครรักขุนนาง ราชาโชคตกพฤหัสเหลือจัดหา ชาวปรีชาปราชัดไม่ขัดขวาง ราชาโชคตกศุกร์ดีทุกทาง น้ำใจกว้างเท้าพญาแม่ตาตัว ราชาโชคตกที่ราศีเสาร์ จิตสู้เขาใจก็กล้าท้าทายทั่ว ราชาโชคราหูหารผ่านไม่กลัว ดวงจิตมัวโหดร้ายคล้ายเยี่ยงโจร ขอความสุขและความสวัสดี จงมีแด่ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่าน ชาวลัคนาราศีมีน ในรอบเดือนกรกฎาคมนี้ ในพื้นฐานดวงชะตาของชาวมีนในปีนี้ ดาวพฤหัสบดีก็ทรงหนุนนำส่งเสริม และเป็นคุณต่อชาวลัคนาราศีมีนกันทุกๆท่าน เนื่องจากดาวพฤหัสบดีนั้น มีมาตรฐานเป็นอัมพุองค์เกณฑ์ และมีความเป็นปฐุมเกณฑ์อยู่ที่ภพเรือนพันธุ ก็จึงส่งผลดีในเรื่องของการงานกิจการอาชีพ ตลอดจนถึงการวิวัฒนา การพัฒนาก้าวไกลวิถีชีวิตในทุกๆด้าน ซึ่งชาวลัคนาราศีมีนในปีนี้ ถึงแม้ดาวพฤหัสบดีจะมีมาตรฐานเป็นประและเป็นอุจจาวิราช แต่ก็ทรงคุณที่ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนราภะทับลัคนา ก็ส่งผลในเรื่องของความละเอียด ในเรื่องของความแข่งขัน การขันแข่ง การต่อสู้ การมุมานะบุกบั่น เพื่อความสำเร็จ ซึ่งอาการของดาวพระเสาร์ที่สถิตทับลัคนาชาวมีนนั้น ก็เป็นในเรื่องของแรงกดทับ การมีภาระ การมีหลักการวิชาการ สิ่งที่เจอในช่วงปี2ปีนี้ ก็เป็นในเรื่องของความเคี่ยวเข็น การงัดศักยภาพความสามารถของตนอย่างเต็มที่ ซึ่งดาวพระเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์ ก็เป็นในเรื่องของแผนงานแผนการ แผนงานระยะยาว ก็อาจจะมีในเรื่องของโครงการโปรเจกต์ระยะยาว ซึ่งชาวลัคนาราศีมีน อีกทั้งปีนี้พระราหูส่งเกษตรที่ภพเรือนวินาศ ก็มีเกณฑ์ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งลับๆอยู่เบื้องหลังของตน ทั้งงานที่เป็นงานข้อมูล การศึกษาองค์ความรู้วิชาการ หรือการวางแผนโครงการต่างๆ ชาวลัคนาราศีมีน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปนั้น ดาวพฤหัสบดี ก็สถิตร่วมกันกับพระอาทิตย์ ถือว่าเป็นดาวพระเคราะห์คู่มิตรในภพเรือนพันธุ ก็ส่งผลดีในเรื่องของฐานะ ในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของหลักทรัพย์ หลักประกัน ที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องในเรื่องของครอบครัว การจัดการทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ในบ้านเรือนของตน ซึ่งชาวลัคนาราศีมีนในปีนี้ ที่เด่นๆก็น่าจะเป็นดาวพระเสาร์ที่โคจรสถิตทับลัคนาทับตนุภพ ก็เบี่ยงเบนวิถีชีวิตการพบปะพบเจอผู้คนในสังคม สถานะเพื่อนพ้องเพื่อนฝูง การทำงานของตน ก็ปรับเปลี่ยนบริบทพบการเปลี่ยนแปลงชีวิตกันไปมาก ซึ่งดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนราภะ ก็ยังแสดงถึงการได้มา ซึ่งความโชคดีโชคช่วย ตลอดจนถึงในเรื่องของการเงิน การ support ช่วยหนุนการดูแลจากคนคนอื่น อีกทั้งก็มีเกณฑ์ในเรื่องของเพื่อนใหม่ มิตรสหาย คนที่มีอำนาจเหนือกว่าตน ก็จะเข้ามามีบทบาท ตลอดจนถึงชาวลัคนาราศีมีนในปีนี้ พระราหูเป็นปกิณโชค ให้ผลดีในเรื่องของการเดินทาง การปรับเปลี่ยนที่พำนักโยกย้ายที่อยู่อาศัย ซึ่งภพเรือนวินาศนั้น ก็แสดงถึงการจบสิ้นสิ่งเก่า และการเริ่มต้นสิ่งใหม่ แต่ภพเรือนวินาศก็ยังแสดงถึงในเรื่องสิ่งลับๆ การปิดบังซ่อนเร้นไม่เปิดเผยกัน ซึ่งพระราหูจรมาเป็นเกษตราธิบดี และเป็นปกิณโชคในรอบปี 68 ปี 69 นั้น ชาวลัคนาราศีมีน ก็อ่านว่าพระเสาร์อย่างกุมลัคนา ก็ต้องดูในเรื่องของทางบกทางน้ำทางทะเล ทั้งการขึ้นรถ การซ้อนท้าย การเฉี่ยวชน ก็อันเนื่องอันใดที่เกิดจากความเครียดความกังวล ความบุกบั่นฟันฝ่า ความเหน็ดเหนื่อยในวิถีชีวิตของตน ก็อาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีมีนในปีนี้ ก็มีทั้งเรื่องที่ชื่นใจกันได้ และเรื่องที่แบกรับปรับทุกข์บำรุงสุข บรรเทาทุกข์บำรุงสุขกันไป ซึ่งชาวลัคนาราศีมีน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปนั้น ดาวพระศุกร์ก็สถิตเป็นเกษตราธิบดีที่ภพเรือนสหชะ ตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายนไปนั้น ก็ร่วมกับดาวมฤตยูที่ภพเรือนสหชะ ก็ส่งผลกระทบทั้งด้านดีด้านเสีย ซึ่งการร่วมกับดาวมฤตยูนั้น ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการติดต่อการพูดคุย การประสานงานซึ่งกันและกัน แต่ก็ดีในเรื่องของการเจรจาการต่อรอง การพูดคุยเจรจาที่เกี่ยวพันกับเรื่องของเงินทอง ตลอดจนถึงในเรื่องของเงินชดเชย ทั้งเงินประกัน กรมธรรม์สินไหมทดแทนต่างๆ ก็น่าจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้น ก็น่าจะผ่านพ้นลุล่วงและจัดการเรื่องต่างๆเหล่านี้กันไปได้ ซึ่งในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนั้น พระอังคารก็ยังสถิตที่ภพเรือนอริ เป็นภพเรือนทุสถานภพ ภพเรือนเสียแก่ดวงชะตา ก็หวังว่าจะเป็นช่วงต้นเดือนในเรื่องของการใช้จ่าย ทั้งการชำระหนี้ การผ่อนปลนในเรื่องของดอก ในเรื่องของผล ทั้งดอกเบี้ย การทบต้นทบดอกกัน ซึ่งพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน ตั้งแต่พฤษภาจนถึงมิถุนายนมานั้น ก็ปั่นป่วนหัวหมุนอุตลุด ทั้งการควักกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวากัน ก็น่าจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้น ตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไป ก็น่าจะจับจ่ายใช้สอย บริหารการเงินการคลังกันได้สะดวกกันมากขึ้น ซึ่งตั้งแต่ช่วงกลางปีนั้น ดาวพระอาทิตย์ ก็สถิตเข้าที่ภพเรือนปุตตะ ร่วมกันกับดาวพุธที่สถิตในภพเรือนคู่มิตรที่ราศีกรกฎเรือนของพระจันทร์ พระอาทิตย์ก็มีมาตรฐานเป็นมหาจักร แต่ก็เป็นพินทุบาทในดวงชะตาของชาวมีนเช่นกัน ก็ต้องบริหารกายใจ สุขภาวะทางจิตอารมณ์ชั่ววูบของตน ทั้งการหงุดหงิด การปล่อยปละละเลยสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ทั้งความประมาทเรินเร่อ ซึ่งพระอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟ สถิตในภพเรือนปุตตะ ในเรื่องของความสุขความสำราญความอ่อนไหวเช่นนี้ ซึ่งความเป็นพินทุบาทนั้น ก็อาจจะประมาทพลาดพลั้งเลินเล่อ ทั้งสิ่งที่ตนหลงลืม สิ่งที่ตนไม่คาดไม่คิด ก็อันเนื่องมาจากการประมาทพลาดพลั้งพลั้งเผลอใดๆนั้น ก็ต้องตั้งสติ มีสัมปชัญญะ และการใช้ปัญญาพิจารณาไตร่ตรองการดำเนินวิถีชีวิตของตนให้มีความเหมาะสม ทั้งกาลเทศะหน้าที่ เพราะตั้งแต่เดือนมิถุนายนตั้งแต่เดือนที่แล้วกันนั้น ดาวพฤหัสบดีก็เดินเสด เดินเร็วมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว พฤหัสบดีก็จะเดินเสดกันไปอีก 2-3 เดือนข้างหน้า ก็ส่งผลในเรื่องของการงาน การพัฒนาความรู้ การเร่งรีบ ทั้งการเดินทาง การศึกษาการเรียนรู้การพูดคุย ทุกๆอย่างก็เหมือนจะปั่นป่วน ก็ทำหลายสิ่งหลายอย่างกันมาก ซึ่งชาวลัคนาราศีมีนนั้น ตั้งแต่กรกฎาสิงหาจนถึงกันยา ในบริบทวิถีชีวิตในช่วงอีก 2-3 เดือนนี้ ก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างจะหัวหมุนอุตรุด หมกมุ่นวุ่นวายทั้งในเรื่องของกิจการ การงานการลงทุน การบริหารทรัพย์สินคงคลัง ตลอดจนถึงบริวารลูกน้องของตน ซึ่งดาวพุธดาวเจ้าเรือนปัตตนิ และดาวเจ้าเรือนพันธุ ก็สถิตร่วมกับพระอาทิตย์ที่ภพเรือนปุตตะไปจนถึงเดือนสิงหาคมเดือนหน้า ก็เป็นเดือนที่ดีในเรื่องของการวางแผน การขยับขยายเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ทั้งสิ่งของเครื่องใช้การซื้อการขาย ก็ตอบสนองความรักความสุขความสำราญทั้งคนในครอบครัว คู่ครองคนรักหุ้นส่วนได้เป็นอย่างดี อีกทั้งเดือนกรกฎาคมนั้น พระเกศก็สถิตย้ายร่วมกับตนุรักษ์ที่ดาวพฤหัสบดีสถิตร่วมกันที่ภพเรือนพันธุ ก็เป็นเกณฑ์ส่งเสริมในเรื่องของการศึกษาการเรียนรู้ การพูดคุย ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ การเข้าหาพบปะคนในครอบครัว อีกทั้งเดือนกรกฎาคมนั้น พระศุกร์ในช่วงปลายเดือน โคจรสถิตร่วมกับดาวพฤหัสบดีที่ภพเรือนพันธุ ก็มีมาตรฐานทั้งเป็นองค์เกณฑ์อัมพุเกณฑ์ให้กับชาวลัคนาราศีมีนได้ชื่นอกชื่นใจกัน ก็เป็นเกณฑ์ของความเจริญรุ่งเรือง ทั้งการทำเอกสารข้อตกลงสัญญา ทั้งข้อกำหนดกฎเกณฑ์ตลอดจนถึงเรื่องสวนไร่นา การจัดการอสังหาบ้านเรือนของตน ชาวลัคนาราศีมีน เดือนนี้ก็มีโอกาสในเรื่องของการจับต้อง การจัดสรรปันส่วนให้ลูกน้องบริวารบุตรหลานของตน ก็หวังว่าจะเป็นช่วงกลางปี ในเรื่องของการบริหารจัดการให้ลงตัวของชาวมีน ซึ่งดาวพฤหัสบดีสถิตภพเรือนพันธุ เล็งภพเรือนกัมมะ สถิตเป็นมาตรฐานเป็นองค์เกณฑ์ อัมพุเกณฑ์ในปีนี้ ชาวมีนก็กระทบทั้งในเรื่องของการงาน การขยับปรับเปลี่ยน ทั้งการรีโนเวท การสร้างการเสริม การจัดการคนในครอบครัว ตลอดจนถึงอาคารสถานที่ ยวดยานพาหนะการสัญจร ก็กระทบกับชาวมีนกันเป็นจำนวนมาก ตลอดจนถึงดาวมฤตยู ก็สถิตเป็นสามแก่ลัคนา ก็เป็นภพเรือนในเรื่องของเพื่อนพ้อง การเดินทาง การพบปะญาติพี่น้อง ปีนี้ชาวลัคนาราศีมีน ก็ต้องดูแลสุขภาวะอนามัยของคนใกล้ตัว ทั้งคนที่เป็นญาติ เครือญาติคนใกล้ชิด คนที่เป็นสายเลือดของตน ก็ต้องระวังการเจ็บป่วย การรบเจ็บ ก่อเกิดอุปัตวเหตุกัน ซึ่งเดือนกรกฎาคมนี้นั้น ก็เป็นเดือนของการต่อยอด การริเริ่มการเริ่มต้น ซึ่งบาทฐานดวงชะตาของชาวมีนท่านใดนั้น หากยังไม่แข็งแรง ยังอ่อนไหว ยังล้มลุกคลุกคลานกันมาปีสองปีก่อน ตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมไปนั้น ดาวพระศุกร์ก็โคจรสถิตเป็นอัมพุเกณฑ์ เป็นองค์เกณฑ์ ร่วมกับดาวตนุรักษ์ที่ภพเรือนพันธุ ก็มีโอกาสทั้งในเรื่องของกิจการ การขับเคลื่อน ทั้งเม็ดเงิน การหาผลประโยชน์กำไรจากโครงการ การเรียนการศึกษา การลงทุนในรูปแบบต่างๆ ก็จะเป็นแรงขับเคลื่อน ขับกำลัง วัฒนาความเจริญก้าวหน้าให้กับชาวมีนได้เป็นอย่างดี และในช่วงของปลายเดือนกรกฎาคมนั้น พระอังคารก็น่าจะเด่นที่สุดที่โคจรสถิตออกจากภพเรือนอริ ไปเล็งลัคนาที่ภพเรือนปัตนิ ก็เล็งกับดาวพระเสาร์ที่ทับลัคนาอยู่ตรงกันข้าม ถึงแม้ดาวพระอังคารจะมีมาตรฐานเป็นมหาจักร เป็นดาวเจ้าเรือนภพเรือนการเงินของชาวมีน แต่การที่พระอังคารเล็งดาวพระเสาร์ และถึงลัคนาของตนนั้น ก็ยังคงจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการปะทะ การมีวิวาทะ การผิดอกผิดใจไม่เข้าอกเข้าใจกัน ทั้งคำพรุสวาท ตลอดจนถึงอุปัทวเหตุ ทั้งการขับยวดยาน การสัญจรพบปะนัดเจอผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ต้องระวังเหตุกระทบกันในทุกๆด้าน ตลอดจนถึงการนำเสนอสนองการเจรจากับคนที่มีอำนาจ คนที่เป็นเจ้าหลักเจ้าใหญ่ คนที่เป็นหัวหน้าในงานของตน ก็ต้องระวังการให้โทษในเรื่องของการเงินการคลังกันได้ แต่ในทิศทางที่ให้คุณและส่งเสริมนั้น พระอังคารก็เดินเป็นปกติ ในการสถิตที่ภพเรือนปัตนิภพเรือนหุ้นส่วน คู่ครอง สมาชิกหุ้นส่วนร่วมทุนร่วมหุ้นกันนั้น ก็ส่งผลในเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์ ทั้งการเซ็นสัญญาในเรื่องของการเงิน ตลอดจนถึงการเสี่ยงโชค การหาลาภ การแสวงหาผลประโยชน์กำไรร่วมกับคู่ครองคนรัก ส่วนในเรื่องของโชคลาภและการเสี่ยงดวงนั้น ดาวพระเสาร์เจ้าเรือนราภะ ในนวางจักรก็สถิตเกาะที่ภพเรือนปัตนิ นวางก็ยังเดินดีไม่เดินเสีย ไม่ตกภพเรือนทุสถานภพก็มีโอกาสเป็นที่หวังได้ ทั้งเกี่ยวพันในเรื่องของคู่ครอง หุ้นส่วนการทำงานคู่ครองคนรัก ก็ยังเป็นห่วงปีสองปี ชาวลัคนาราศีมีนนั้น ดาวพระเสาร์เล็งภพเรือนปัตนิเล็งภพเรือนคู่ครอง ก็ยังต้องประคับประคองความสัมพันธ์ ความแน่นแฟ้นซึ่งกันและกัน ทั้งความฉุนเฉียวความเอาแต่ใจ การกระทบโสตสัมผัสทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจ ประสบพบเจอกับความไม่ชอบพอชอบใจใดๆนั้น ก็ต้องยับยั้งด้วยความมีสติ ระลึกถึงเหตุผล ไม่ให้ความมืดบอดมาปิดบัง ความดีความชอบของตนไปได้ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้น จงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญทุกๆท่าน ก็ขอให้สุขภาวะอนามัยแข็งแรง ปราศจากทุกข์ ปราศจากโศก ปราศจากโรค ปราศจากภัย ส่งเสริมหนุนนำคุณงามความดี ทั้งความเจริญรุดหน้า ความวัฒนาก้าวไกล ทั้งในเรื่องของครอบครัว การเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน การวิวัฒน์วัฒนาในอาชีพการงานของตน ก็ขอให้ก่อเกิด แต่สิ่งที่เป็นมหามงคลโชค มหามงคลชัย พบเจอแต่สหาย สหธรรมิกที่ดี ที่อาจจะเป็นคุณหนุนนำส่งเสริมให้เจ้าชะตาพบเจอแต่สิ่งที่ดี และขอให้อริราชศัตรูเพศภัยและหมู่มารทั้งหลายทั้งปวงนั้น จงประสบพบเจอแต่ความวินาศ สูญสิ้นไปจากดวงชะตาของตน ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้น จงมีแต่ความโชคดี และประสบแต่ความโชคใหญ่กันทุกๆท่าน ขอบพระคุณครับ